อยู่ที่ไหนไม่สำคัญมันอยู่ที่เรา เหมือนที่ผมเคยบอกว่าอยู่ที่การกระทำสลัมแล้วไง นะแต่ผมผมกล้าพูดได้เต็มปากนะว่าบ้านผมอยู่คลองเตยผมไม่อายใครด้วย
Ovuvue vuẹn vwẹ ọyen tuẹn wẹn vwẹ ugbemu ugbem Osas.
สวัสดีครับผมแมทเป็นสมาชิกของเพจ SLUM on Tour นะครับ เอ่อวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง การเติบโตในสลัมคลองเตยบ้านผมนี่แหละ ถ้าพูดถึงสลัมคลองเตยเนี่ยบางคนเขาจะคิดว่าเฮ้ยมาอีกแล้วบ้านบ้านอยู่คลองเตยเว้ย ก็ นู่นนี่นั่นกันไปนะว่ามีไอ้นู่นมีนี่แต่เราอย่าไปแคร์เราอย่าไปฟัง อะไรพวกนั้นสิ่งที่ไม่ดี นะ คือตอนนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้เขาก็ทำงานทำมาหากินนะต่างคนต่างทำมาหากิน ถามว่าแย่ไหมช่วงนี้แย่นะว่าพิษเศรษฐกิจไหนจะโควิดไหนจะอะไรอีกนะก็ทุกคนต้องสู้กันต่อไปนะ อย่าท้ออย่าไปอะไรมากนะแต่ทีนี้จะพูดถึงเรื่องแถวบ้านเนี่ย ที่ที่อื่นไม่เคยมีนี่ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องนะญาติพี่น้องเพื่อนพี่ป้าน้าอา เพื่อนนี่ก็คือผมผมจะแยก detail ไปก็คือจะมีเพื่อนสมัยมัธยมเพื่อนสมัยมหาลัยเพื่อน เอ่อเพื่อนแถวบ้าน ผมจะพูดถึงเรื่องแถวบ้านแล้วกัน เพื่อนแถวในสลัมเพื่อนไหนเพื่อนที่แบบว่าอยู่ในคลองเตยด้วยกันเนี่ยคือ ดีนะดีมากนะคือมันสร้างภูมิคุ้มกันให้เรามากนะในการใช้ชีวิต เพื่อนแถวบ้านคือมีอิทธิพลกับผมมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเฮ้ยมึง ไปเรียนดิเฮ้ยมึงต้องไปเรียนนะ กินเช้าขนาดไหนก็คือต้องไปไม่มีรถเดี๋ยวกูไปส่งกูไปรับ นี่คือมันเป็นความประทับใจหรือว่าความความภูมิใจของผมนะที่ว่าเราได้อยู่ในสลัมคลองเตย นะเราอย่าอย่าไปเกลียดเราอย่าไปเกลียดอย่าไปดูถูกคนนู้นคนนี้เขา นะ เราทุกคนไม่มีใครอยากทุกคนนะพูดคือพูดง่ายๆคือไม่มีใครอยากแบบว่าไม่มีใครอยากเลวหรอกไม่มีใครอยากเสียคนหรอกใช่ไหมทุกคนอยากมีอนาคตที่ดีหมด แต่ผมเชื่อว่า อยู่ที่ไหนไม่สำคัญมันอยู่ที่เรา เหมือนที่ผมเคยบอกว่าอยู่ที่การกระทำสลัมแล้วไง นะแต่ผมผมกล้าพูดได้เต็มปากนะว่าบ้านผมอยู่คลองเตยผมไม่อายใครด้วย นะ ทุกคนดีหมด ช่วยกัน ครับเพจนี้ก็ขอให้ทุกคน เปลี่ยนความคิดมุมมองที่เข้ามาดู ว่าคนคลองเตยเป็นยังไงเด็กสลัมเป็นยังไงครับมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะที่ว่าเขาพูดกันอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ แล้วก็ใครที่จะมาคุยเรื่องเพื่อนเรื่องแก๊งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยกับผมนะ อย่ามาคุยกับผมเลยนะ ถ้าคุณยังอินกับมันไม่มากพอ นะ เพื่อนดีไม่ดีเราคบมาหมดเราเจอทุกรูปแบบเลยดีกว่าพูดง่ายๆคือ มันทำให้เราแบบว่าใช้ชีวิตแบบว่า โลดโผนไปนะบางทีอะแต่ก็ผ่านมาได้ต้องขอบคุณ ขอบคุณจริงขอบคุณเพื่อน ขอบคุณพ่อแม่นะ คอยสอนคอย ติเตือนตลอดขอบคุณพี่น้องทุกคน ครับ ที่คอย support ผมด้วยแต่บางทีก็มันซึ้งเหมือนกันนะ ก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คืออย่าดูถูก คนสลัมอย่าดูถูกคนจน เราช่วยเหลือกันช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้นะ โอเคอ๋อแล้วก็คำใดที่พูดไปเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมก็ ฝากขอโทษในณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์กด subscribe เพจให้เราด้วยเพจสลัมคลองเตยครับตอนนี้ก็ ทำเรื่อยๆครับจากเพจเล็กๆจะกลายเป็นเพจใหญ่ๆขอให้ทุกคน สนับสนุนพวกเราพอขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับ
เลี้ยวซ้ายมันจะท้ายซอย บนแผ่นไม้ที่ปูเป็นทางเดินซอยมันยังไม่เจริญ ข้างใต้น่ะน้ำคลำนี่แดนสลัมเมียมีกบเหลือบมองบนทางเท้าเหลือเสียนตก ก้มหน้าแล้วมองทางจนเดินตาม